สำหรับวันนี้ ก็จะได้นำบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ในกรรมฐานด้านเบาๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีปฏิบัติการอบายภูมิ มีหลายแบบ ก็ขอนำเรื่องเก่ามาพูด คือเรื่องท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรในเมื่อเรามีบาปเขาบอกเราแล้วว่าคนที่มีบาปต้องไปนรก และคนที่มีบุญไปสวรรค์ แต่ว่าคนที่ไปสวรรค์แล้วทั้งที่เป็นเทวดานางฟ้าและพรหม ทั้งหมดเวลานี้ ที่ไม่มีบาปไม่มี ยังมีบาปติดตัวอยู่ทุกท่าน แล้วไปได้ยังไง ก็ต้องหาวิธีไปทั้งที่เรามีบาป ให้ดูตัวอย่างบุคคล มีท่านท่านหนึ่งสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเทศบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เวลานั้นเทวดานางฟ้าพรหม ทั้งหมด ที่ทราบข่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงไปเทศ ต่างคนต่างก็มาฟังเทศเพื่อต่อบุญบารมี ในช่วงนั้นก็มีท่านเทวดาท่านหนึ่ง เป็นเทวดานักเมตตา เมื่อฟังเทศจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกครู่หนึ่งก็เข้าใจ ก็เหาะไปในอากาศประกาศว่าพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเจ้าของวิมาน ใครยังไม่ทราบข่าวพระเจ้ามาเทศบ้าง เวลานี้พระพุทธเจ้ามาเทศที่บรรดุกมลศิลาอาสน์ ให้ทุกคนไปฟังเทศต่อบุญบารมี เทวดาทุกองค์ไม่ทราบก็ไป ก็มีวิมานหลังหนึ่ง ปรากฏว่าเจ้าของทำเฉย เมื่อเข้าไปใกล้วิมานก็เห็นท่านเห็นว่าถ้าอากาศจารีเห็นว่า วิมานหลังนี้มีความเศร้าหมองหนึ่ง ประการที่สองเจ้าของมีเครื่องทิพย์เศร้าหมอง ก็ทราบว่าเทวดาเจ้าของวิมานนี่จะต้องตายภายใน7 วัน ความจริงเทวดาเจ้าของวิมานมีนามสุปฏิทิตาเทพบุตร ถ้าอากาศจารีเห็นอย่างนั้นก็ทราบว่าเทวดาองค์นี้จะต้องตายภายใน7 วัน ที่ประกาศว่าพ่อคุณใครเป็นเจ้าของวิมาน อีก7 วันท่านจะต้องตายแล้วทำไมไม่ต่อบุญบารมี เวลานี้องค์สมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้า มาเทศตัวที่พระโดกบนศิลาอาสน์ ทำไมจะไม่ไปฟังเทศ ท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรได้ฟัง ก็มองดูตัว เห็นเครื่องทิพย์เศร้าหมอง ตามธรรมดาทางนางฟ้าเทวดาทั้งหลายเครื่องทิพย์จะไม่เศร้าหมองจะผ่องใสเสมอไม่ต้องซักไม่ต้องย้อม ถ้าเครื่องทิพย์เศร้าหมองแสดงว่าต้องจุติคือตาย ประการที่สองมองเหงื่อไหลจากรักแร้ ตามธรรมดาเทวดานางฟ้าไม่มีเหงื่อ เหงื่อไหลจากรักแร้จะต้องตายเหมือนกัน ในเมื่อจะต้องตายอาศัยใจที่เป็นทิพย์ ก็อยากจะทราบว่าถ้าตายจากเทวดาแล้วจะไปอยู่ที่ไหน ก็ทราบว่า เพราะอาศัยในสมัยที่เป็นมนุษย์ เป็นคนไร้ศีลไร้ธรรม ไม่มีศีลด้วยไม่มีธรรมด้วย ไม่เคารพความดีทุกอย่าง แต่ถ้าว่าก่อนจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระทุกขเวทนาหนัก เพียงแค่นิดเดียวก็มาสวรรค์ได้ เขาตั้งใจนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า ขอให้พระพุทธเจ้ามาช่วยโปรดให้หายให้หมดทุกเวทนาหายป่วย ในขณะที่เขานึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเองเขาขาดใจตาย อาศัยนึกถึงพระพุทธเจ้าเดี๋ยวเดียว นิดเดียวแล้วตายก็ไปเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำไม่ได้อยู่เป็นนางฟ้า1,000 บริวาร อาศัยที่เป็นคนมีความประมาท เมื่อเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาประมาทไปสร้างความดีต่อ ในเมื่อถ้าตายจากความเทวดาบาปเก่าก็จะทวงคืน อันดับแรกจะลงอเวจีมหานรกก่อน หลังจากนั้นก็มาสู่นรกบริวาร4 ขุม จากนั้นก็มานรกทุกขุมเรียกว่านรกมีกี่ขุมไปหมด เปรตมีกี่ประเภทไปเป็นหมด อสุรกายเท่าไรสุนัขสัตว์เดรัจฉานเท่าไรไปหมด ถ้าทำบาปครบถ้วน นอกจากนั้นก็จะมีสัตว์เป็นสัตว์พิเศษคือเป็นแร้ง500 ชาติ เป็นกา500 ชาติ เป็นสุนัขบ้า500 ชาติ พ้นจากนั้นแล้วก็มาเกิดเป็นคน เป็นคนตาบอด500 ชาติ เพราะเศษกรรมที่เขาทำบุญกันเห็นแล้วแกล้งทำเป็นไม่เห็น เป็นคนหูหนวก500 ชาติ เพราะเศษกรรมที่ได้ฟังแล้วดีแล้วว่าเขาทำบุญกันเขาคุยธรรมะกันเขาฟังเทศกัน ได้ยินแล้วแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน เป็นคนง่อย500 ชาติเพราะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อรู้สึกตัวแบบนี้ก็ตกใจ บอกท่านอากาศจารีบอกท่านอากาศจารี ฉันถ้าตายจากความเป็นเทวดาจะลำบากอย่างนี้ ขอท่านจงช่วยด้วยเถอะ ท่านอากาศจารีก็บอกว่าข้าพเจ้าก็เป็นเทวดาท่านเป็นเทวดาเราเป็นเทวดาเท่าเทียมกัน ฉันช่วยนายไม่ได้ คนที่ช่วยได้ถึงมีคนเดียวคือพระอินทร์เป็นนายของเราก็พากันไปหาพระอินทร์ ในเมื่อไปถึงพระอินทร์พระอินทร์ท่านก็บอกว่าฉันก็แค่เป็นนายเทวจริงแหละแต่ว่าไปแค่เทวดาเหมือนกัน ก็มีองค์หนึ่งที่ช่วยได้ถ้าองค์นี้ช่วยไม่ได้ก็หมดกันนั่นคือพระพุทธเจ้า พระอินทร์ก็พาเทวดาทั้งสองไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็กราบพระได้ทรงทราบพระเจ้ามาก็พิจารณา ว่าถ้าตถาคตเทศอภิธรรมอยู่ เทวดาองค์นี้จะพ้นอบายภูมิไหมก็ทรงทราบว่าไม่พ้นเพราะมันไม่เป็นที่ถูกใจ ถ้าเป็นประเทศอุณหิตใจสูตร จะเป็นที่ถูกใจของเทวดาองค์นี้ จึงหยุดจากเทศอภิธรรมชั่วคราว เทศอุณหิตใจสูตรพอจบเทวดาสุปฏิทิตาก็เป็นพระโสดาบัน พ้นอบายภูมิ และได้มาเรื่องของเราบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ทุกคนต่างคนต่างรู้ว่าทุกคนมีบาป ไม่ใครว่าไม่มีไม่บาปใหญ่ก็บาปเล็ก ถ้าบังเอิญคนใหม่จิตใจยังไม่มั่นคงในนิพพาน ก็ต้องบังคับจิตใจของเราให้กันบาปไว้ ถึงแม้ว่าจะตายแล้วก็ไม่ยอมลงนรกทั้งที่มีบาป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า พวกเราทั้งหมดคือญาติโยมทั้งหมดที่นั่งอยู่นี่ ต่างคนต่างมีความดีมากกว่าสุปฏิทิตาเทพบุตรมาก เพราะสุปฏิทิตาเทพบุตรไม่เคยให้ทาน ไม่เคยรักษาศีล ไม่เคยฟังเทศน์ไม่เคยเจริญภาวนา แต่การที่สอง ถ้าเรานึกว่าเรามีความดีแต่ประมาท ไม่ป้องกันกำลังใจไว้เพื่อให้ทรงไว้ซึ่งความดี ตายเผลอนิดเดียวลงนรกได้เหมือนกัน เรื่องทางใจนี่ต้องระวังให้มาก ในเมื่อเราระวังทางใจก็ระวังทุกอย่าง ทั้งที่มีบาปเราก็ต้องหนีนรกด้วยทางใจเหมือนกัน นั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ พุทโธอัปปมาโน คุณพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้